ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ในขณะนี้ค่ะ จากกรณีสาวรายหนึ่งประสบความสำเร็จจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยควบคุมน้ำหนัก จากเงินก้อนสุดท้ายค่ะอยู่ที่ 6,000 บาทนำมาลงทุนใช้เวลาเพียง 3 เดือนได้กำไร 15 ล้านบาท แล้วก็มีการถ่ายภาพคู่รถหรูนะคะซุปเปอร์คาร์โพสต์ลงในโซเชียลจนมีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งร่วมแสดงความยินดี แล้วก็ตั้งข้อสงสัยถึงความร่ำรวยขึ้นผิดปกติ รวมถึงมีการเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ เพราะด้วยโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะก็มีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จำนวนไม่น้อยประสบความสำเร็จจากการขายสินค้าออนไลน์ทำเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาค่ะทางด้าน Facebook เพจพรีมายานะคะก็ได้โพสต์คำชี้แจงโดยระบุว่าเนื่องจากกระแสข่าวและก็เรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อไปอย่างรวดเร็วมีถ้อยคำหรือเนื้อหาที่อาจทำให้ผู้อ่านหรือผู้รับข่าวสารสื่อออนไลน์เกิดความเข้าใจผิดว่าพรีมายาเนี่ยหรือตัวแทนฝ่ายขายและก็ผู้เกี่ยวข้องในทำนองว่าประกอบธุรกิจที่หลอกลวงประชาชนผู้บริโภคเพื่อหลีกเลี่ยงการดำเนินคดีขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลบข้อความและก็โพสต์ดังกล่าวโดยทันที จากนั้นค่ะทางด้านเมพรีมายานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพรีมายาจำกัดก็ได้ออกมาโพสต์นะคะผ่าน Facebook ส่วนตัวโดยระบุว่าคนที่ไม่เคยเข้ามาในตรงนี้ไม่มีใครเข้าใจว่าเราผ่านอะไรมาบ้างและคงไม่มีใครเข้าใจว่าอาชีพนี้สังคมแม่ค้าออนไลน์สร้างความสำเร็จได้มากมายซึ่งมีให้เราเห็นจนเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำไปสำหรับเมการที่เมสร้างแบรนด์พรีมายาขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้จุดหนึ่งคือเมให้ความสำคัญกับคนที่ทุนน้อยแต่อยากมีรายได้มีความตั้งใจและพร้อมเรียนรู้เหมือนกับเมเราสนับสนุนทุกการเรียนรู้ไม่ให้เอาเงินมาลงทุนเยอะๆสังเกตได้จากโปรโมชั่นจากการเปิดบิลแรกเป็นตัวแทนเพียง5กล่อง10กล่องก็เริ่มเข้าเรียนรู้ในแพลตฟอร์มต่างๆของพวกเราได้และตัวแทนส่วนใหญ่ที่อยากเริ่มขายก็มาจากลูกค้าที่ทดลองสินค้าของเมแล้วทั้งนั้นเมกล้าพูดได้เลยว่าสินค้าของเมมีคุณภาพและเห็นผลไม่งั้นไม่สามารถขายติดตลาดมาได้ยาวนานขนาดนี้ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนเมเข้ามาเป็นครอบครัวพรีมายาก็มั่นใจได้เลยว่าสินค้าขายได้แน่นอนและมันไม่ใช่แค่นั้นเพราะแบรนด์พรีมายาให้มากกว่าสินค้าที่ดีเรา support การขายในทุกช่องทางเรามีทีมงานมีระบบหลังบ้านที่คอยช่วยเหลือมีสื่อช่วยให้ขายสินค้าได้อย่างสะดวกรวมถึงคลาสเรียนสดหรือคอร์สออนไลน์ที่เมย์ก็ลงทุนมาเพื่อช่วยพัฒนาตัวแทนของเมย์อย่างเต็มที่ครอบครัวพรีมายาเป็นอีกหนึ่งสังคมที่เราให้กันมาโดยตลอดนอกจากมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าแล้วกับตัวแทนเราก็ยังสร้างอาชีพสร้างชีวิตที่ดีและยังคอยพัฒนาต่อยอดให้ทุกคนได้เป็นแม่ค้าออนไลน์มืออาชีพและเป็นนักธุรกิจด้วยเช่นกันสำหรับน้องนิ่มเมย์เองก็มีโอกาสได้เข้ามาดูแลน้องตั้งแต่เริ่มขายซึ่งน้องก็เริ่มขายด้วยผลลัพธ์ของน้องเองจากการกินสินค้าของแบรนด์ที่คลิปน้องหาสปอนเซอร์อาหารเสริมลดน้ำหนักน้องมีพรสวรรค์ในการสร้างตัวตนช่องทางการขายต่างๆตั้งแต่น้องเข้ามาในบ้านพรีมายาน้องได้มา inspire คนจำนวนมากในการขายและความธรรมชาติความน่ารักความกตัญญูรู้คุณรักครอบครัวมากๆและด้วยความตั้งใจความพยายามของน้องแล้วจริงๆไม่น่าแปลกใจเลยที่น้องจะสามารถสร้างยอดขายจากออนไลน์ได้มากขนาดนี้ในส่วนประเด็นเรื่องรถนะคะเมย์ขอตอบตรงนี้เลยว่าน้องยังไม่ได้ซื้อนะคะช่วงนี้น้องยังต้องนำเงินที่ได้จากการขายมาดูแลครอบครัวปรับปรุงบ้านให้ครอบครัว วันนั้นน้องก็แค่ไปดูรถพร้อมกับเมย์แล้วก็คนอื่นๆด้วย ความที่น้องอยากได้เป็นรถในฝันที่น้องอยากไปเห็นด้วยตัวเอง และเก็บเป็นเป้าหมายเพื่อสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ที่น้องจะได้ถ่ายรูปคู่กับรถในฝัน และสิ่งที่น้องอยากได้เราเองก็ยังทำเลยค่ะ กับการถ่ายรูปกับของสิ่งที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตเราให้ได้ดีกว่าเดิม หลังจากนั้นนะคะก็มีชาวเน็ตหลายคนค่ะเข้ามาถล่มโจมตีอย่างหนักเลยทีเดียว ซึ่งต้องไปสะดุดกับข้อความหนึ่งค่ะที่ว่าฟ้องยากนะครับ ถ้าถูกตรวจสอบว่าลงทุน 6,000 ภายใน 3 เดือนไม่ได้เงินมา 15 ล้านจริง ทางแบรนด์นั้นแหละครับที่จะต้องถูกฟ้องกลับ ผมพูดในฐานะที่ทำธุรกิจกับคนมาแล้วหลายประเทศ เงิน 6,000 ลงทุนขายออนไลน์ภายใน 3 เดือนแล้วจะได้มา 15 ล้านนั้น ความหวังลิบหลี่มากครับ ถ้าได้จริงๆเอา statement ย้อนหลัง 3 เดือนมาดูเลยครับ การทำธุรกิจจะมีฝ่ายบัญชีที่ดูแลตรวจสอบและจะเป็นบัญชีในนามบริษัทที่ไม่ใช่บัญชีส่วนตัว การจะโฆษณานำเสนออะไรเจ้าของแบรนด์ต้องคำนึงถึงความจริงครับ ไม่ใช่สักแต่จะอวดรวย จากนั้นนะคะก็มีคนขุดคุยนะคะแล้วก็เมื่อย้อนดูข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ พบว่าบริษัทพรีมายานะคะจำกัดเนี่ยภายใต้การบริหารงานของ CEO สาวสวย พิชนรีตันติวิทย์ดำเนินธุรกิจประเภทจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ โดยผลิตภัณฑ์สินค้าภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายาดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2558 โดยได้จดทะเบียนก่อตั้งธุรกิจนะคะในวันที่ 21 มีนาคม 2560 แล้วก็ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 1 ล้านบาท สำหรับผลประกอบการประจำปี 2564 นะคะ บริษัทมีกำไรอยู่ที่ 8,41,136.68 บาท ซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2565 โดยมีรายได้รวมทั้งหมดค่ะ 33,632,860.48 บาท สินค้าของบริษัทพรีมายานะคะ มีทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มลดน้ำหนัก ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มกาแฟ ผลิตภัณฑ์เครื่องคอลลาเจน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไฟเบอร์ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์วิตามินสารสกัดจากผักรวม ทั้งนี้นะคะ สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ของพรีมายาทุกชนิดเนี่ยผ่านการทดสอบและก็รับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.นะคะ รวมทั้งยังได้รับรองมาตรฐานการผลิต GMP อีกด้วย จากกระแสดราม่านะคะ วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเนี่ยนะคะ ล่าสุดค่ะก็มีคลิปเมพรีมายานะคะ จากลูกทีมพรีมายาเองเนี่ยค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวที่ตอนท้ายนะคะ เธอกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว ต้องปล่อยโฮมา ซึ่งเธอได้เผยทำนองว่า ยืนยันต้องออกมาพิสูจน์ความจริงเท่านั้น ลูกค้าต้องการของที่มีคุณภาพของที่ปลอดภัย ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้น เราไม่ต้องกังวลอะไร สุดท้ายขอโทษที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อทุกคน ขอโทษจากใจจริงๆ
ก็อันนี้ขอไม่ได้พูดในฐานะบอสนะขอพูดในฐานะคนคนหนึ่งที่อยู่ในธุรกิจนี้มานานค่ะ คือตัวแทนเก่าแล้วกันคือใครเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วกันก็จะรู้ว่า product ของแบรนด์นี้ขายได้แล้วก็ถึงมือลูกค้ามาตลอดระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมา เราแค่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงออกมาเท่านั้น ลูกค้าต้องการของที่มีคุณภาพ ต้องการของที่ดีจริงแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เราเป็นหนึ่งในนั้น เราไม่ต้องกังวลอะไรเลย ถ้าเรายึดถือแล้วก็ทำธุรกิจกับสิ่งนี้ เราไปได้ต่ออีกยาวๆนี่มีขอพูดในฐานะแม่ค้านะ แต่ว่าในวันเนี้ยที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาจากการเข้าใจผิดจากการอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมาย จากคนที่ไม่รู้ มันก็เลยส่งผลกระทบกับเราทุกๆคน อันเนี้ยมีขอโทษจากใจจริงๆที่เมย์ทำให้ทุกคนต้องมารับกับปัญหานี้นะคะ เมย์ขอโทษค่ะ
ยังไงเราต้องมาติดตามกันต่อนะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงก็บอกเลยนะคะต้องติดตามกันยาวๆเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ